สวัสดีครับแฟนซ้งเทอร์โบฮะส่งงานวางคันอีกหนึ่งคันนะครับนี่ ปั้มสายครับปั้มสายดูไททันก็เสร็จแล้วนะครับกำลังนั่นส่งงานคันนี้ก่อน คันนี้ครับเป็นชุดเล็กนะครับมีเทอร์โบเขา head ฝาปั๊มเทอร์โบแล้วก็ชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้เลยท่อไอเสียต่างหากนะครับ อ่ะวิ่งกัน
เอาเดินขาเป๋เลย
ดูก่อนนะครับ ตั้งบูทไว้15 ปอนด์นะครับ โอ้ฝนก็ตก
ฝนก็ตก
เป็นไงป๋าแลพุ่งดีกว่าเดิมไหม
ดีพุ่งก็ดีกว่าแน่หรอก
ดีกว่าเดิม
มันต้องดีแน่แหละเพราะเก่ามันไม่เคยพุ่งหรอก
<laughs> ถูกใจไหมเนี่ย
พอได้พอได้ใช้ได้
โอเคเนาะ
พอได้
เอาไว้ทุกอะไรครับเนี่ย
ทุกปาล์มไงปาล์มน้ำมัน
ทุกปาล์มเนาะ ทุกทีกี่ตันครับเนี่ย
ประมาณ3 ตัน
โอ้ทีนี้ปาล์มยกหน้าเลยนะ
โอ้โห
<laughs>
หลังห้อยเลยนะเนี่ย
โอเคส่งงานประมาณนี้นะครับนี่
ครับครับ
FC มาอยู่นั่งด้วยนะเนี่ย <laughs> โอเคครับเพราะว่ามันมืดแล้ว
อืม
สวัสดีครับ